สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดของ ที.อาร์.คาร์ นะคะอาณาจักรโชว์รูมรถยนต์มือ 2 ที่มีรถให้เลือกกว่า 500 คัน วันนี้เราอยู่กันที่ ที.อาร์.คาร์ เสรีไทยสาขา 2 นะคะ กับบรรยากาศในช่วงเที่ยงๆที่ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะ ถือว่าค่อนข้างชุ่มฉ่ำมากๆเลย แต่วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมรถสวยๆที่ ที.อาร์.คาร์ กันนะคะ ก่อนอื่นเลยพี่ๆเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อยากดูรถรุ่นไหนคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจัดให้ตามคำขอนะคะ ซึ่ง ที.อาร์.คาร์ ของเรามีรถให้เลือกกว่า 500 คัน รถสวยคุณภาพดีในราคามาตรฐานก็ต้องที่ ที.อาร์.คาร์ เป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์นั่นเองนะคะ มาต่อกันที่นี่คันนี้กันก่อนเลย ขออนุญาตพามาชมกันเป็นอันดับแรกเลยนะคะสำหรับกระบะ Isuzu D-Max คันนี้ค่ะ เป็นกระบะ D-Max 4 ประตูนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่ายอดนิยมมากๆนะคะ และจับมาให้ดูเป็นคันแรกเลยสำหรับไลฟ์นี้นั่นเองนะคะ สีขาวได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย เป็นกระบะพันแกร่งเลยก็ว่าได้นะคะ เขาได้เป็นปีใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ จัดให้ในราคาแบบพิเศษแบบเบาๆเลย รุ่นนี้เป็นรถ 4 ประตู ที่ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานนะคะ ในครอบครัวนี่ค่อนข้างสะดวกมากๆเลย และภายในของเขานั่งสบายสุดๆเลยนะคะ กับกระบะ Isuzu D-Max รุ่นนี้นะคะ
มีกระบะผ่อนถูกไหมคะนี่เลย
โอ้โหสวัสดีค่ะ กระบะผ่อนถูกจริงๆ กระบะเรามีผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาท เราก็มีนะคะ คันนี้จะได้เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้โฉมหน้าใหม่ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด เสียงใส่ก้องแบบนี้เลยนะ พี่ๆที่แบบ อยากได้รถที่ไว้ใช้งานที่สามารถใช้งานได้ หรือว่าใช้ในครอบครัวได้ ในธุรกิจในครอบครัว การใช้งานที่ค่อนข้างตอบโจทย์ครอบคลุม ซึ่งต้องเป็นเกียร์ออโต้เพราะว่าต้องขับง่าย เหยียบคลัตช์ไปนี่เมื่อยขา จะเข้าเกียร์แต่ละทีก็คงเมื่อยขานะคะ จัดคันนี้เลยได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่ไฟหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้กระจังหน้าหล่อเท่แบบนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำด้วย และเขายังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้เล็กๆ คู่หน้านะคะ ตรงนี้สามารถบิวเพิ่มได้
โหพี่นกแล้วถ้าสมมติว่าทำฟรีแลนซ์ล่ะ
ออกได้ทุกอาชีพที่มีที่มาที่ไปที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็
แล้วเรามีบริการอะไรมั่งอ่ะพี่นก
บริการใช่ไหมโอ้โห นี่ต้องบอกเลยนะคะว่าอย่างแรกเลยนะคะ รถทุกคันของเราเป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ เรามีการตรวจโครงสร้างระดับ 5 ดาว นี่เลย 274 รายการ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าการที่จะเลือกรถ 1 คันในการใช้งานนะคะ เรามองว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ที.อาร์.คาร์ มองเห็นในส่วนตรงนี้ว่ารถทุกคันต้องมีคุณภาพ และเราจะหาตัวกลางอย่างไรที่จะมาเป็นตัวกลางในการเชื่อมระหว่างเรากับลูกค้าเนาะเพราะว่าอย่างแรกเลยเรามีการให้ช่างตรวจเช็ครถตั้งแต่เข้ามาแล้ว แต่ แน่นอนว่าแต่ละจุดเป็นอย่างไรบ้าง เราก็เลยนี่เลยค่ะ มีการตรวจโครงสร้างและการตรวจโครงสร้างตรงนี้ค่ะ ใบ cer การันตีตรงนี้ ไฟแนนซ์เขาก็ใช้ด้วยในการยื่นจัดอนุมัติ ซึ่งตรงนี้มองว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะขนาดธนาคารยังมองในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อใจและเชื่อมั่นได้เลยค่ะ เพราะว่าบริษัทของเขาที่เข้ามาตรวจเนี่ยจะต้องเป็นบริษัทที่ผ่านการตรวจสอบแล้วเรียบร้อย และช่างนี่ก็คือต้องเป็นช่างที่สามารถใช้อุปกรณ์ในการตรวจสอบได้นะคะ ในแต่ละจุดไม่ได้มองแค่ด้วยตาเปล่า เขาจะมีเครื่องมือในการตรวจด้วย เพราะฉะนั้นรถทุกคันไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนค่ะ รถทุกคันมีที่มาที่ไปที่ชัดเจน ในการเลือกรถ1คันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งเราก็มองเห็นในส่วนตรงนั้นว่าเป็นสิ่งสำคัญเสมอ พาเรากับครอบครัว เดินทางในวันหยุดไปส่งลูก ไปทำงาน ไปหาเงินหารายได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะ สร้างรายได้ให้เรานะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ในการหารถไว้ใช้สัก1คันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเลยก็เป็นที่มาที่ไปของการตรวจ inspection ระดับ 5 ดาวอย่างของ ที.อาร์.คาร์ ซึ่งวันนี้ก็มีตรวจด่วนนะคะ เพราะว่ามีลูกค้ารับรถกลับภายในวัน แล้วก็เลยมีการตรวจเนื่องจากว่ารถคันนั้นเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะคะ เราก็ได้มีการตรวจให้เลยนะคะคันนี้ตัวรถเป็นสีขาว
ออกรถกี่บาทคะ
มีโปรโมชั่นออกรถเพียง 999 บาทนะคะ
ทำงานฟรีแลนซ์ออกได้ไหมคะ
ได้ทุกอาชีพที่มีที่มาที่ไปที่ชัดเจนสามารถตรวจสอบรายได้นะคะ ออกได้เลยขอแค่ไม่ผิดกฎหมายนั่นเองนะคะ ถ้าผิดกฎหมายก็ออกไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะไม่สามารถแสดงรายได้ให้กับธนาคารนะคะ แต่ว่า
อันนี้สี่ประตูเหรอพี่นุ๊ก
ทุกอาชีพเลย ใช่แล้วค่ะ เป็นรถกระบะ 4 ประตูพันแกร่งของเรานั่นเองนะคะ ไปดูที่ภายในกันเลยดีกว่า เพราะว่ารุ่นนี้จุดเด่นเขามีอยู่ที่ภายในด้วยนะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อยากดูรถรุ่นไหนคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวนุกกับน้องนิชาจัดให้ตามคำขอเลยนะคะ
โหพี่นุ๊กเข้ามาอย่างแรกเลยนะกว้าง
กว้างใช่ไหม แต่สังเกตนะคะว่าเบาะของเขาเป็นเบาะทรงสปอร์ต เป็นเบาะทรงปีกผีเสื้อแบบนี้เนาะ ไม่แน่ใจเขาเรียกอะไร นี่ เบาะนี่รับสรีระได้ดีมากๆนะคะ และ สภาพคือใหม่มากๆ ร่องรอยนี่
สวยมากเลยเนอะพี่นุ๊ก
สวยเลยนะคะ
เบาะอะไรคะเนี่ยพี่นุ๊ก
เบาะของเขา อันนี้จะเป็นเบาะเนี่ย เบาะลายทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ ทรงแบบโอบรับ สรีระได้ดีมากๆนะคะ สะอาดมากนิชาสามารถซูมให้ดูได้เลยใช่ไหม เพราะว่าสะอาดมากจริงๆนะคะ
ใช่
แล้วก็คอนโซลหน้า สีดำแบบนี้นั่นเองนะคะสำหรับกระบะ 4 ประตูคันนี้ไม่แค่ 40,000 ไม่แค่
โอ้โห
40,000 เหมือนได้รถใหม่เลยค่ะ แล้วก็นี่เกียร์ออโต้จุดสำคัญของรุ่นนี้คือได้เป็นเกียร์ออโต้
นี่เลย ไม่ต้องเหยียบคลัตช์แล้วเนาะพี่นุ๊ก
ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ให้เมื่อยขา ให้เส้นเลือดขึ้นขา เมื่อยมากๆเลย อย่างเมื่อก่อน ที่บ้านใช้ กระบะ พ่อนี่ปวดขามากในการขับกระบะทีนึงนะคะ ซึ่งเขาก็เลยไปหารถที่มันเป็นเกียร์ออโต้อย่างน้อยก็สะดวกในการใช้งาน ยิ่งถ้าแบบที่บ้านมีผู้ใหญ่นะคะ ที่ต้องเหยียบคลัตช์นี่โอ้โห ปวดขามากๆจริง ๆ บางทีนี่จอดนี่ต้องเหยียบคลัตช์เลี้ยงคลัตช์นี่เขาบอกเลี้ยงคลัตช์
อืม
ขานี่จะไปพร้อมกับคลัตช์
ใช่เพราะมันปวดมาก
นะคะ ใช่ แต่รุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ ผู้หญิงก็ขับได้นะ เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้ด้วยเนาะ มันก็ขับค่อนข้างสะดวกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ช่องชาร์จอะไรต่างๆ นี่เลยเหมือนที่นิชาเปิดให้นะคะ อาจจะเปิดตรงไหน ปึ๊บ นี่เขาจะมีช่องชาร์จให้ เนื่องจากว่ารถใหม่เนาะ มันก็ยังแน่นอยู่นี่อะ นี่เลย USB AUX
นี่ ช่องชาร์จแล้วถ้ามีช่องชาร์จแล้วโทรศัพท์วางไว้ตรงไหนได้บ้างพี่นุ๊ก
นี่ไง โทรศัพท์วางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ
โอ้โห พื้นที่ให้มาแบบโอเคเลย
ใช่ ที่วางกงวางแก้วมีให้ครบ อ่ะ นี่เสียบได้เลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านกริบแบบนี้เลยถูกต้องสะอาดมากนะคะสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวดูเบาะแถว2กันว่าเป็นอย่างไร
สะอาดมาก
โอ้โห
กว้าง
อย่างแรกเลยคือใหม่กริบ คันนี้คือใหม่กริบมากๆนะคะ อุ้ย
ขับได้
พับได้ด้วยนะ
นี่
แต่ก็ไม่ต้องพับก็ได้ เพราะว่าจริงๆก็ ไม่จำเป็นต้องพับ
อืม
เพราะมันกว้างอยู่แล้ว นี่อ่ะ อย่างเช่นนี้เลย เวลาที่เราจะพับนะคะ
ไหนพี่นุ๊กลองขึ้นนั่งว่ามันกว้างขนาดไหน
ได้เลยอ่ะ นี่อึ๊บ โอ้โห
อือหือเหลือพื้นที่ขาเยอะมาก
เอาจริงนะ กว้างแบบ กว้างมากๆ คือในกล้องไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหม แต่ภายในคันนี้จากที่นุกมานั่งกว้างมากๆค่ะ พื้นที่ระยะวางขานี้ให้มาเยอะเลยและด้านบนนี่เลยนะคะ เขาก็มีพื้นที่ให้ค่อนข้างเยอะ
โอ้พี่นุ๊กถ้าว่าสี่คนได้นะ
4 คนนี่จริงๆคือได้เลยนะคะ 3 คนนี่แบบสบายๆเหลือๆเลย ตรงนี้ให้มาแบบ นั่งสบายนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเครื่องเสียงดีทุกอย่างครบ โอ้โห เรียกได้ว่าตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ใช้งานในครอบครัวก็ได้ ในธุรกิจก็ได้โอเค เพราะว่าเขามีพื้นที่เก็บของด้านหลังด้วย ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้งานมากๆ และคันนี้ได้ปีใหม่ด้วยนะคะ นี่สวย บริเวณตรงข้างๆเขาก็จะมีที่วางกงวางแก้วให้นะคะสำหรับกระบะ ด้านหลัง มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์นะคะ โลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่แบบนี้เลย Isuzu สามารถใส่ของได้ ทุบก็ได้
โอ้พี่นุ๊กใหม่มาก
ใหม่มากนะ
เขาเคยเป็นประจุปะเนี่ย
น่าจะไม่เคยหรือว่าแบบถ้าเคยก็เป็นของชิ้นเล็กๆ ไม่ใช้งานหนักเพราะว่าอะไรรู้ไหม
แบบนี้ขายของได้เลยนะพี่นุ๊ก
ได้เลยขายของได้เลย
สวัสดีครับพี่วิกี
สวัสดีค่ะ พี่วิกิตเป็นยังไงบ้างคะฝนตกไหมนี่ฝนเพิ่งหยุดตกไปเลย นะคะ ก็ใส่ของได้ขายของได้ เนื่องจากว่าคันนี้ไม่แค่ 40,000 ด้วยก็ถือว่ายังรถเป็นรถใหม่อยู่เลย
อืม
500,000 29,000 บาท
โอ้โห
ผ่อนประมาณ 9,000 ได้ปีใหม่ไม่น้อย
แล้วได้ปีใหม่นะพี่นุ๊ก
พี่ไปออกรถใหม่ก็หมื่นกว่าต้องมี ต้องดาวน์ 25%อีก
ประหยัดไปแบบ
ต้องใช้เงินก้อนในการออกรถก็ต้องมีอ่ะแสนสองแสน แต่เนี้ยโปรโมชั่นออกรถเพียง 999 บาท กับ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ปีใหม่หน้าใหม่ไมล์น้อย สนใจคันนี้ทักข้อความมาสอบถามได้เลยนะคะ
แล้วป้ายทะเบียนหัวดีนะพี่นุ๊ก
โอ้ ทะเบียนสวยเหมือนคัดมาแล้ว เหมือนคัดมาเลยนะคะ ทะเบียนแต่ละคันเนี่ย มาต่อขออนุญาตพามาชม รุ่นที่ยอดนิยมที่สุด
คันนี้เพิ่งออกไป
ใช่แล้ว วันนี้ก็เพิ่งส่งมอบไป กับกระบะรีโวยอดนิยมตลอดกาลเลยค่ะ
พี่วิกิตบอกไม่เหลือครับ
ไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือใช่ไหมพี่วิกิตดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าฝนตกฝนแรกห้ามโดนเลยเด็ดขาดไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่สบายเขาบอกมาใช่ไหม แต่ก็จริงเพราะว่ารอบที่แล้วนุกไปโดนลองโดน ไม่สบายจริง ๆนะคะ ฝนแรกห้ามโดนนะคะ เดี๋ยวไม่สบาย คันนี้เป็นกระบะ Revo Smart Cab Z Edition หน้าหล่อหน้าใหม่แบบนี้กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ ไว้ใช้งานก็โอเคค่ะ รุ่นนี้ขายดีมาก
ผ่อนเท่าไหร่คะพี่นุ๊ก
6,000 กว่าบาท คันนี้ 6,900 บาท อ๋อ 9,000 ค่ะ
ผ่อน9,000นะคะดีแม็ก
ใช่ 529,000 บาทนะคะ กระบะ 4 ประตู เสียงใส่กิ้งเลยนะ เนี่ย
เคมาต่อกันที่รีโวค่ะ
ด้านหลังถ้าใส่กิ้งแบบนี้ก็คือไม่ได้เปลี่ยน เนี่ย <laughs> เอาไมค์เข้าไปใกล้ๆพี่ๆเขาได้ชม ถ้าอยากทราบรายละเอียดรบกวนทักมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนุกให้เจ้าหน้าที่ส่งรายละเอียดให้ คันนี้เป็น Revo Smart Cab Z Edition ที่ราคามีให้เลือกกว่า 40 คัน รุ่นนี้ขายดีมาก เป็นรถที่หลายๆท่านใช้ในกิจการในธุรกิจ มาออกทีนึงก็ต้องกลับมาออกซ้ำเพราะว่าใช้งานดี ล่าสุดก็คือมีลูกค้ามาออกเป็น Revo คันแรกนะคะ แล้วก็พอต่อมารอบที่ 2 พาครอบครัวพาญาติมาออก พร้อมกัน 2 คันมีมาแล้วนะคะ ถ่ายรูปคู่มีหลักฐานเดี๋ยวขึ้นให้ดูพรุ่งนี้ ตอนเย็นก็ได้เดี๋ยวถ่ายลงรูปให้ดูนะคะ เพราะว่าลูกค้าบอกต่อนะคะสำหรับรุ่นนี้ Revo Smart Cab Z Edition มาพร้อมกับล้อแม็กจากโรงงานนะคะ คันนี้ก็ได้ยางปีใหม่เป็นยาง Bridgestone ด้วย สีขาวใสกิ้ง ผ่อนเริ่มต้น 6,900 บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวดูภายใน นี่โอ้เขามีจอให้ด้วยนะ คันนี้นะอ่ะ มีจอให้ ไม่แค่20,000กว่าเอง
สนใจครับ สนใจคันไหนคะ
หากสนใจ
ดีแม็กหรือว่ารีโวคะ
ใช่ capture หน้าจอทักมาได้เลยนะคะ เฉพาะลูกค้าในไลฟ์สด หาก capture หน้าจอมานะคะ เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นสิทธิพิเศษให้ ซึ่งก็เฮียจะมีโปรโมชั่นให้ ไม่จำเป็นต้องเป็นรถที่นุกไลฟ์อยู่ก็ได้นะคะ แค่แบบพี่ capture หน้าจอมาว่ามาจากไลฟ์สดนะคะ เขาจะมีแคมเปญพิเศษเฉพาะลูกค้าไลฟ์สด นี่ เบาะ
ใครที่อยากผ่อนแบบ
ฟู เบาๆ
สะดวกสะดวกเบาๆนะ
หน้าจอ touch screen มีให้ช่องวางของอะไรต่างๆ มีให้ครบ รุ่นนี้เกียร์ manual 6 speed ที่วางของอะไรก็มีให้ครบเนาะสภาพใหม่มากๆเพราะคันนี้ไม่แค่ 20,000 จัดได้เลยจัดเต็มได้เลย
มีให้เลือกมากกว่า50คันป่ะพี่นุ๊ก
ใช่แล้ว นี่
อันนี้คือบ่งบอกถึงความใหม่
เบาะนี่เราก็จัดให้ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะที่วางของด้านล่างเก็บของอารมณ์อะไรเครื่องมือก็อยู่ข้างล่างนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะใส่อะไรไปให้ นี่อ่ะใหม่ๆแน่นฟูมากไว้นอนก็ได้นะ คันเนี้ย ลำโพงมีครบนะคะใหม่ๆเลย ส่วนด้านหลังเปียกน้ำนิดนึงเพราะเนื่องจากฝนหยุดตกไปนะคะใส่ของก็โอ้โหได้เยอะมาก ใส่ของได้เยอะนะคะพร้อมกับโลโก้ Z Edition ด้านหลังไฟท้ายขนาดใหญ่นะคะไฟเบรกดวงที่3มีให้ Hilux Revo รุ่นนี้ผ่อน 6,900 บาท
ว้าว6,900 บาทได้ครับมีไปขับเลยปีใหม่ไม่น้อย
ว้าวถูกต้องปีใหม่ไม่น้อยไม่แค่ 20,000
ใช่แล้วมีให้เลือกเยอะด้วย
สภาพป้ายแดงเลยก็ว่าได้นี่ด้านหลังนี่ กริบมากเลยนะมีแค่ฝุ่นบางๆนะ
มี Fortuner ไหมคะ Fortuner หน้าไหนดีคะ
อ่ะมาเลยนี่ Fortuner หนูมีให้เลือกหลายคันโฉมหน้านี้หนูก็มีโฉมหน้าใหม่หนูก็มีสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินมีครบนะคะรุ่นนี้ราคาเริ่มต้นถ้าเป็นโฉมหน้านี้ 799,000 บาทแต่จะมีคันหนึ่งปี
โอ้ราคาดีมาก
2017 719,000 บาทคันนั้นล้อแม็กแต่งเท่มากหล่อมากๆนะคะแต่ถ้าพี่สนใจคันนั้นเดี๋ยวคอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูพาไปดูคันนี้เป็นสีดำโฉมหน้าปี 2019 นะคะ ไฟหน้าคือ ออปชั่นเขาครบอยู่แล้วให้เน้นสภาพ ว่าสวยขนาดไหนใหม่ขนาดไหน นี่
เพราะว่าของเรามีอะไรคะพี่หนุ่ม บริการ
บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง มี เนี่ยเมื่อวานนี้คือมีได้ไปพูดคุยกับ เขาเรียกว่าคนที่ยังไม่รู้จักนุกแล้วเขาถามว่าทำงานที่ไหนนะคะนุกก็จะแจ้งว่าอ๋อนุกทำงานที่โชว์รูมรถนะคะมีรถให้เลือกกว่า500คันซึ่งรถก็คือเรามีการตรวจ inspection ซึ่งก็อย่างที่นุกแจ้งไปเลยว่าผลตรงเนี้ยธนาคารเขาก็ดูด้วยลูกค้าสามารถที่จะเชื่อมั่นในผลตรงนี้ได้เลยแล้วก็มี ดูแลฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงพี่เขาก็ถามอีกว่าดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนี่คือดียังไงอย่างแรกเลยนะคะคำว่าฉุกเฉินเราไม่อยากให้เกิดอยู่แล้ว อะไรอ่ะน้ำมันหมด ยางรั่วยางแบนลืมกุญแจ
ยางแตก
อย่างล่าสุดขนาดเราอยู่โชว์รูมรถเรายังเคยลืมกุญแจไว้ในรถนะคะแต่ไม่ควรนะคะที่จะเอาเทปใส่ไปแปะกระจกแล้วดึงลงมาเพราะมันจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีเราไปฝืนในตัวระบบล็อกของเขาแล้วเราดึงลงมาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้แน่นอนว่ามันเป็นเหตุฉุกเฉินที่เราไม่อยากให้เกิดแต่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้ว ดูแลฉุกเฉินตรงนี้เราช่วยได้นะคะหรือกรณีที่พี่ๆนะคะเดินทางอยู่ น้ำมันหมดอาจจะลืมเติมน้ำมัน หรือบางทีมันไกลเกินไปแล้วปั๊มที่อยู่ประจำมันปิดพอดีนะคะ ตรงนี้ก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินช่วยได้นะคะ หรือว่าเหตุเกิดอย่างเช่น ขับรถไปเหยียบอะไรมาสักอย่างก็ไม่รู้ ซึ่งอันนี้คือลูกค้าไปเที่ยวน่าจะ ลูกจำไม่ได้น่าจะหัวหินหรือที่ไหนสักที่ประมาณ6 โมงทุ่มนึงลูกค้าโทรมาเข้า call center ซึ่งทาง ที.อาร์.คาร์ได้รับสายจาก call center ว่าลูกค้า ยางรั่วยางแบน ซึ่งตรงนี้ ปิดเคสโดย call center เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่นะคะประสานงานกับอู่ใกล้เคียง ลูกค้าไม่ต้องที่จะจอดรถในที่ที่ปลอดภัย ไม่ต้องขับบดให้แม็กเสียยางเสีย
ใช่ไม่ต้องเลย
นะคะเพราะมีเจ้าหน้าที่ดูแลให้ในส่วนนี้ถูกต้อง
ห้ามเลยพี่นุ๊ก
เพราะมันมีผลเสียมากกว่าผลดี แบบเราอาจจะหาใน Google Map แล้วลองเสี่ยงดวงดูว่า อู่ข้างหน้ายังเปิดอยู่หรือเปล่าแม็กนี่ไปหมดเลยนะคะ โดนบดกับถนนเนี่ยคือมันมีแต่สิ่งที่แบบ เป็นข้อเสียให้กับรถ ซึ่งตรงนี้เรามีแถมให้ทุกคันนะคะ เพราะเรามองเห็นว่า บริการฉุกเฉินเนี่ยมีดีกว่าไม่มีนะคะ แล้วก็ไม่ใช้ดีกว่าใช้เนาะเพราะมันเป็นเหตุฉุกเฉิน แต่ว่าเรามีแถมให้กับคุณลูกค้านะคะ คันนี้ Toyota Fortuner 2.4V สีดำ สภาพเดิมๆ เป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์
หืมสวยมากเลยเนาะ
นะคะ สวยทะเบียนก็สวย รถก็สวย รถส่งคน คนส่งรถ ส่งให้ลูกค้า ล้อแม็ก two-tone นี่ หล่อเลย จะใช้ในครอบครัวหรือว่าเน้นในการพูดคุยงาน ขับนี้ไปเนี่ยปิดเคสนี้ได้100 ล้านเลยค่ะพี่ พี่จัดได้เลย
แล้วก็ราคาดีมากพี่นุ๊กเดี๋ยวพี่นุ๊กไปฝั่งนู้นเลย
ใช่ราคาดีมากอ่ะได้เลย รถสวยราคาดีนะคะ ขับไปคุยงานนี่ ภูมิฐานเลยขับคันนี้
มีสีขาวไหมครับ
มีค่ะ สีขาวมีนะคะ อย่างแรกเลยเบาะของเขา เป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ปรับไฟฟ้า นี่เลย ปรับไฟฟ้าได้แบบนี้นะคะ สภาพใหม่มาก เบาะแน่นฟูแบบนี้นะคะ แม้แต่ด้านบนเนี่ย ด้านบนเขาก็ถนอมมาดีนะ เพราะว่าเขาก็ เจาะแค่ตรงที่เขาใช้ เพราะเขากลัวมันเปื้อนนี่นะคะ หากพี่ๆซื้อไปก็ดึงออกได้เลย แล้วก็พวงมาลัย multifunction แบบนี้เขามี paddle shift ให้ด้วยนะคะ ในกรณีที่แบบต้องการที่จะเปลี่ยนเกียร์เร็วๆ ขับแล้วแบบมันจะได้รวดเร็วทันใจหน่อย จัดได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็หน้าจออะไรต่างๆ รุ่นนี้ก็มีให้ครบ ถือว่า ตอบโจทย์ในการใช้งานอยู่แล้ว และ Fortuner เขาเป็นรุ่นที่ยอดนิยมอยู่แล้ว เป็นแบรนด์ที่แบบ
ใช่แล้วขับแล้วดูแบบดูดิ
ครองใจคนไทยมากว่า ยาวนาน มานานมากนะคะ ดีไซน์ของเขาก็สวยอยู่แล้ว นี่ cool box นะเขามี cool box ให้ cool box ตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่สามารถใส่เอกสารได้หากพี่ๆต้องการใส่เอกสาร แต่โดยรวมที่เขาทำมาเนี่ยคือสามารถใส่เครื่องดื่มได้เนาะนี่เพราะเขาจะมีช่องระบบแอร์ตรงนี้ค่ะ ออกมาทำให้ เครื่องดื่มมันไม่ละลายเร็ว นี่เขาจะมีช่องแอร์ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าตรงนี้นี่นะคะ
เห็นเลย
จะมีแอร์ สามารถใส่ของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ในนี้ได้เลย วัสดุของเขาก็เป็นบุหนังนะคะ ก็ soft touch อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ นี่เขามีคู่มือนะ คันนี้เป็นมือแรกเช็คศูนย์นะคะ รถทุกคันมีที่มาที่ไปชัดเจน ซึ่งคู่มือตรงนี้ค่ะ แน่นอนว่ารถมือสองนะบางคันก็อาจจะไม่มีแต่ เราสามารถเช็คผ่านระบบของ Toyota ได้นะคะ นี่
โอ้เกียร์ออโต้ด้วยนะพี่นุ๊ก
ใช่ นี่เกียร์ออโต้ ที่วางแก้วต่างๆ มีให้ครบ ที่วางของอะไรต่างๆ ใส่ได้หมด รุ่นนี้ตอบโจทย์ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดลงไปจะได้สวยงามดูเป็นระเบียบ นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ คันนี้ก็ตอบโจทย์อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวบอกโปรโมชั่นให้ โอ้ คันนี้ ปี 2019 ไมล์แค่130,000ราคา 799,000 บาท ถ้า
มันถูกมาก
Fortuner ถ้าไมล์130,000นี่ถือน้อยมากเลยนะ เพราะว่าเป็นรถครอบครัวส่วนใหญ่ก็เขาเน้นการใช้งานเนาะ
ใช่
การวิ่ง นี่เลย 799,000 บาทนะคะ ผ่อนประมาณ 13,000 พี่ๆสนใจรุ่นนี้ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ อ่ะ นี่ ปึ๊บ โอ้โห ตอบโจทย์ในการใช้งานเลย
เอาง่ายๆป่ะพี่นุ๊กนั่งสบาย
นั่งสบายนั่งสบายเลย
เพราะว่าเขาเย็นนะเย็นเลยเนี่ย
เย็นเลยเนี่ย อ่ะ ปรับเอนลงอีกนิดนึงเนี่ย เดี๋ยวนุกขึ้นให้ดู จ้า นี่ อ่ะ ดังผู้บริหารท่านหนึ่ง กว้างสบายแบบนี้เลยนะคะ นี่เบาะนี้แน่นฟูมาก เขามีช่องชาร์จไฟบ้านให้ด้วยนะ อยู่ตรงนี้ เป็นเสียบถ้าเป็นแบบ ปลั๊กไฟเนาะ
อืม
อาจจะเป็น ที่มองเห็นภาพเลยคือโน้ตบุ๊ก
ใช่
บางทีเราทำงานบนรถ
อืม
แล้วแบบต้องคุยงานต้องเคลียร์งานนะคะแล้ว
แบบด่วนๆนะเนาะ
แบตหมด แน่นอน USB อ่ะไม่ชาร์จโน้ตบุ๊กอ่ะจะได้ไหมล่ะกว่าจะเต็มนะคะ แบตหมดก่อนนี้เขาก็ทำมาให้กับสามารถชาร์จโน้ตบุ๊กได้นะคะ ช่องวางของห้อยของอเนกประสงค์ รองรับก็ได้หลายกิโลอยู่นะ 4 กิโลนะคะ รุ่นนี้ที่ใส่เอกสารเล็กๆ ก็สามารถใส่ได้นะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์ในการใช้งาน Fortuner 799,000 บาทค่ะ มีให้เลือกหลายคันนะคะสำหรับรุ่นนี้ ส่วนด้านหลังสวยงามแบบนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner โอ้โห ไฟท้ายเขานี่แบบ
แล้วคอมที่เป็นสีดำนะพี่นุ๊ก
เปิดหน่อย
อืม
ชอบตรงไฟท้ายเวลาเปิด ประตูท้ายไฟฟ้าเขามีระบบป้องกันด้วยนะ แต่นุ้งไม่ลองให้นะ <laughs> ป้องกันการหนีบเขามีระบบป้องกันให้นี่นะคะป้องกันการหนีบ
นี่
ตรงนี้
เดิมๆเครื่องเดิมๆเลย
ภายใน ใช่ แต่ว่าหลักๆเลยอะค่ะ ถ้าเป็นรถ7ที่นั่ง จุดที่เขาชอบดูว่าใช้งานหนักหรือเปล่าอาจจะอยู่ที่ตรงนี้ ซึ่งมีร่องรอยบ้างแต่นุกถือว่าใหม่มากเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ยสะอาดมาก บางรุ่นบางคันถ้าเป็นมือสองการใช้งานคือเขาเปิดไฟเนาะมันก็จะเปื้อนเร็ว เปื้อนเร็วตรงนี้มันก็จะ ไปก่อน นะคะแต่ว่าตามจุดตามซอกต่างๆใหม่กริบหมดเลยนะคะนี่ตามคานข้างบนตามอะไรต่างๆพี่สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะหรือมีพี่มีรับรถเนาะพี่เขาก็พาช่างมาดูเนี่ยยินดีมากนะคะลองเข้ามาดูได้เลย
ใช่
อ่ะคันนี้ ครับ
สะดวก 799เอง
สะดวกสบาย799 799,000 บาทนะคะสำหรับ Toyota Fortuner ปี 2019 คันนี้ผ่อนประมาณ 13,000 สนใจคันนี้ทักมาได้เลยนะคะ
โอ้โห สวยมาก
รุ่นนี้
คันนี้ก็คือแบบว่า คล้ายๆของคล้ายๆป่านะป่าก็ใช้
วัน เมื่ อวานเพิ่งส่ง2คันตอนเย็น
ใช่
ลูกค้ารับรถกลับภายในวัน
ใช่
อ๋อคุณป๋าหมายถึงป๋านิชาก็ใช้ คุณพ่อนิชาก็ใช้รุ่นนี้นะคะกับ Revo 4 ประตูและมีแบบหลังคาด้วย
มีหลังคา
เพราะว่าของที่บ้านนิชาคือต้องมีขนอุปกรณ์ใช่ป่ะก็เลยมีแบบหลังคานะคะซึ่ง
ใช่ใช่ และสะดวกมาก
สะดวกใช่ไหม
ไม่ใช้ไม่ต้องเข้าศูนย์เลย
อ่ะรุ่นนี้นิชาบอกว่ารถ
เติมน้ำมันอย่างเดียว
ลบลืมศูนย์เติมน้ำมันอย่างเดียวนะคะก็ดูแลตามอายุการใช้งานตามนั้นเลยเพราะว่ารุ่นนี้ maintenance ก็ง่ายแต่หาจะเข้าศูนย์ก็ศูนย์บริการทั่วประเทศอยู่แล้วเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆเลยค่ะพนักงานของเรานะคะที่ออกรถก็ออกเป็นรีโวนะคะรุ่นนี้ขายดีมาก4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสะดวกผ่อน
คันนี้แนะนำเลย
8,000 กว่าบาท4ประตูนะได้ยกสูงนะคะ
ใช่เป็นสี่ประตู
และได้เป็นเกียร์ออโต้แต่ผ่อนแค่ 8,000 กว่า 8,000 กว่าได้ขนาดนี้
โอ้โห8,000 ได้อันนี้เหรอ
นี่เลย คือเรียกได้ว่าครบเลยครบเลยคันนี้นะคะหากพี่ๆสนใจทักข้อความมาได้เลยนะคะสวยงาม
ยังไงนิดนึง
ให้ดูภายในนิดนึงเป็นยังไงบ้างนี่ สะอาดสะอ้านเบาะนี่ใหม่กริบแบบนี้เลยนะคะ ได้ไปนี่คุ้มมากๆ เราดูแลให้อย่างดีนะสปาภายนอกภายในทุกจุดมีให้ครบ แบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังมีราวขึ้นให้ด้วยนะคะแล้วก็มีราคาเคลลี่บอยแบบมีหรือไม่มีเราก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะคะขอแค่พี่ชอบรถนะคะและลองเข้ามาดูรถได้เลยของเรามีไลฟ์สด2ช่วงเวลานะคะช่วงแรกคือเที่ยงไปต้นไปแล้วก็ช่วงเวลาที่2 4 โมงครึ่งไปต้นไปไลฟ์สดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะและ TR คาก็เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวหลังจบไลฟ์นี้จะมีไลฟ์ของททตรขึ้นนะคะฝากพี่ติดตามด้วยนะคะพิมพ์ว่ารถมือ2 TR คาเจอเราแน่นอนนะคะสำหรับไลฟ์นี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ